สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยงเวฟ100นะครับ110นะครับ เวฟ100เก่านะครับ ก็แปลงหัวใส่125นะครับ อันนี้เราก็เชื่อมนะครับ ปิด ให้เกือบหมดเลยนะครับ ก็ การหัวยกการหัวระเบิดด้วยนะครับ เพราะว่าเชื่อมกินเข้ามาเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ ก็เชื่อมได้ประมาณแค่นี้แหละครับ เพราะว่า เชื่อมอีกก็ไม่ไหวแล้วครับ บ่าลูกปืนบีบแล้วครับ อันนี้ ก็ข้อเหวี่ยงใส่ไม่ลงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการ ขัดให้หน่อยหนึ่งนะครับ ช่วงนี้จะได้ใส่ได้ ส่วนช่วงนี้นะครับรองรับข้อเหวี่ยงโตเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ ข้อเหวี่ยงครอบโตนะครับ104นะครับ ใส่ได้นะครับ เป็นข้อเหวี่ยงเดิมเวฟ100นะครับ แล้วก็ช่วงเฟืองยังไม่ได้แปลงนะครับ เดี๋ยวกำลังจะ แปลงใส่เฟืองโซ่เราลิ้นให้ลูกค้านะครับ เพราะว่า เฟืองโซ่เราลิ้นเดิมใส่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโซ่เวฟ100กับโซ่เวฟ125ไม่เท่ากันนะครับ โซ่เราลิ้นมันนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเฟือง125นะครับ ทางร้านเราก็ มีนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว แปลงช่วงนี้อีกนะครับ แล้วก็ นี่ครับ มันยังใส่ไม่ได้นะครับ หลวมนะครับ ก็เดี๋ยววัดระยะให้เสร็จเลยนะครับ ให้โซ่เราลิ้นกับเสื้อฝามันตรงกันที่สุดนะครับ เพราะว่า body เดิมเนี่ยเป็นเวฟ100พอมาใส่ ข้อเหวี่ยงเดิมแล้วหัว125ปุ๊บ มันก็จะต้องแปลงเฟืองนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าใส่ข้อ125เลยนะครับ เอาข้อ125มาใส่เลย นะครับ ก็ความเบ้านี่เพิ่ม นะครับ ก็จะลงได้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ อันนี้ลูกค้าก็ สั่งชัก5นะครับ ข้อเหวี่ยงนะครับ นี่ครับก้าน2จังหวะเหนียวเหนียวครับ ลูกดันโลนะครับ อันนี้ลูก70นะครับ70ดันโลนะครับ ก็ เป็นข้อเหวี่ยงเวฟ100แต่ว่าทำให้มันใหญ่ใหญ่ขึ้นมาเหมือน125นะครับ ช่วงเกียร์ก็ชิดกว่านะครับ อันนี้บิดโดดบิดโดดบิดลอยแน่นอนครับ ตัวนี้ก็เสร็จ พร้อมส่งแล้วนะครับ ก็สนใจส่งมาทำได้นะครับ ก็อันนี้เป็นลูกเล็กนะครับ นี่ครับ เสื้อ125นี่ครับ เป็นสเต็ปลูกเล็กนะครับ ลูกไม่โตอันนี้ สเต็ป59นะครับ ชัก5ดันโลเหมือนกันนี่ครับ ก็เป็น เวฟ100เหมือนกันนะครับ หัว125นะครับ แต่ตัวนี้เป็นข้อเหวี่ยง125นะครับ กึ่งใส่ลูกปืนเวฟ100นะครับ มันก็จะแล้วแต่บางคนมีข้อเหวี่ยงก็เอาข้อเหวี่ยงมาทำนะครับ ข้อเหวี่ยง125มาทำบางคนไม่มีก็ใช้ข้อเหวี่ยงเดิมทำก็ได้ นะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาข้อเหวี่ยง125มาเนี่ย เราจะต้องเหลาช่วงแขนเนี่ยใส่เวฟ100อยู่ดีนะครับ ใส่เวฟ100เหมือนกัน ก็เอาข้อเหวี่ยงเวฟ100ทำไปเลยนะครับ ให้โตเป็น125ไปเลยแบบนี้ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเหลือ วัดระยะแล้วก็ใส่นะครับ2ตัววันนี้นะครับ วัดระยะ ตอนนี้ก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเชื่อมไปเบ้าแข้งมันหดนะครับ ต้องมีการ milling เบ้าลูกปืนนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ เดี๋ยวจะขัดเงาให้ ช่วงนี้นะครับ มันจะได้เข้าง่ายๆหน่อยนะครับ ข้อเหวี่ยง ก็เหลือแค่แป้งเฟือง แล้วก็กลึงเวทอีกอย่างหนึ่งก็ส่งได้แล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ วันนี้ว่าจะส่งสัก2ชุดนะครับ งานแปลงหัวนะครับ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็รับทำหมดนะครับจะเอาหัวอะไรก็บอกได้นะครับโซนิกใส่หัว CB ก็ได้นะครับ ก็จะทำง่ายกว่าพวกนี้ เพราะว่า มัน body เท่ากันเสาเสาเท่ากันหมดเลยนะครับ แต่อันเนี้ยต้องย้ายเสาย้ายตาน้ำมันนะครับ ย้ายน้ำมันไหลกลับย้ายรูน็อตข้างเสื้อนะครับ แล้วก็รูฉีดแถวๆเนี้ยนะครับ จะต้องเจาะให้อีกไม่งั้นเดี๋ยวดันโลลูกติดแน่นอนนะครับ ก็เบอร์โทรที่ร้านก็ 063-964-5239 นะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ